รัฐบาลเอ้ยจะก็ออกเดินทางนะแม่ ทางเดียวทางคอนกรีตวะ ทางนี้กับต้นนั้นปูคอนกรีตวะทางลัดเลย
ทางลัด
ทางลัดเลยเนี่ย
อะไร
ทางลัดเลย ทำห้องเมืองทางรถ
โอ้
มาแล้ว
ยกันตื่น หมดเข็ดเข็นออกก่อนบ่เห็นจุลสาหนะ
คือ อ๋อโอ้ทางหุ่น
มาละ ไปใส่บ่หุ่นนะที่เรามานี่
ถ่ายแล้ว เออขอโทษขอโทษ
มาละ no no sega khacha ta chini la khacha na chini me
เฮ็ดจะได้โทรศัพท์คือตกตกใส่กระบูเลย
บ่หุ่นละที่เรามานี่
กินเหล้าอยู่ที่เมืองพุ่นมาเลย
เออกูป้ากู้ป้าอยู่นี่นะ
โอ ถ่ายอยู่ อ่าบ่แม่นบ่แม่นผู้สาวเอาไปเลยติ
แล้วกูกินเบียร์อะไรแล้วนะ
เอาไปจำผู้สาวล่ะกะ
กูบ่ฮู้แล้ว ก็จะไปหูนะบ่ฮู้นะเมื่อกี้
บ่แม่นตกอยู่เมืองพุ่นนะตกอยู่นี่วะ น้องชาย โทรแล้วโทรบ่ติดโทรศัพท์ โทรโทรศัพท์ติดบ่ โทรนี่โทรมานี่
โทรแหละ
โอ้บ่ถูก
ลองโทรเบิ่งว่าถ้าว่ามันยังติดก็แสดงว่า
บ่บ่บ่มีเบอร์นี่
โอ้บ่มีเบอร์บ่ทางโทรแหละ
บ่มีเบอร์วะ
ซื้อใหม่นี่
ฮะ
ซื้อใหม่นี่
บ่บ่แม่น
เก่า
รุ่นเก่าหั่นเด้
ว่าเขาตกแต่หุ่นมาแล้วนะ ว่าตกได้ก็อยู่บ่ฮู้เด้
อ๋อ